ขอหื้อร่ำ ขอหื้อรวย ซื้อหวยก็ขอหื้อถูก ปลูกครัวก็หื้องอกงาม ป่งเจ๊าป่งค่ำ ลูกดกหน่วยดี เลี้ยงเป็ดก็หื้อได้ไข่ แก่นใหญ่ๆ หื้อได้ราคา เลี้ยงวัว เลี้ยงหมู เลี้ยงป๋า ก็หื้อโตไวๆ หื้อปันได้ขาย หื้อได้ก๋ำไรเป๋นเป๊อะ เลี้ยงควายก็หื้อได้ป้อพันธุ์ หลับฝันก็หื้อได้เงินหมื่น กั๋นตื่นก็หื้อได้เงินแสน ข้อแขนหื้อได้ใส่ก๋ำไลทอง เป๋นนักร้องก็หื้อมีคนฟัง เป๋นนายช่างก็หื้อมีคนเหมา งานเข้าก็หื้อได้ก๋ำไร ตึงซื้อม่วนแล้วก็ขายหมาน ลูกก๊าบ่ขาดบ่หาย มีงานนักแล้วก็มีงานหลาย ก๊าขายก็หื้อร่ำรวย ยุบจับอะหยังเอยก็หื้อมีก้ามีสิน เตียวตังลุ่มก็หื้อได้เงิน เตียวตังบนก็หื้อได้ตังค์ จะเตียวไปตังใดก็หื้อได้ทรัพย์ได้สิน อยู่ก็หื้อมีใจ๋ ไปก็หื้อมีโจค ปลอดโรค ปลอดภัย สุขภาพทั้งก๋ายและใจ๋แข็งแรง หิมาก๊าขึ้น ปันร่ำปันรวย เน่อปี้น้องเน่อ